สวัสดีค่ะพี่น้อง เชิญชวนพี่น้องนมัสการด้วยกันนะคะในเที่ยงวันนี้ เราจะนมัสการพระเจ้า เพราะเราชื่นชมยินดีในความรอดของเรา และในทุกอุปสรรคปัญหาของเรา เรารู้ว่าเราไม่ได้สู้เพียงลำพัง แต่พระเจ้าทรงสู้ไปกับเราด้วย และพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราค่ะ
One, two, one, two, three, four.
พระเจ้าสู้เพื่อพวกเรา พระเจ้าอยู่กับเรา พระองค์ทรงมีชัยใช่ พระองค์ทรงมีชัย พวกเราจะไม่ครามกลัว พวกเราไม่หวั่นไหว ทรงสถิตกับเรา โอ้โอ้ พระเจ้าสู้เพื่อพวกเรา พระเจ้าอยู่กับเรา พระองค์ทรงมีชัยใช่ พระองค์ทรงมีชัย พวกเราจะไม่ครามกลัว พวกเราไม่หวั่นไหว ทรงสถิตกับเรา ทรงช่วยรับภาระเราชำระความอับอาย พระองค์ทรงมีชัยใช่ พระองค์ทรงมีชัย พวกเราจะไม่ครามกลัว พวกเราไม่หวั่นไหว ทรงสถิตกับเรา จะไม่ตายและมีชีวิต ด้วยฤทธิ์พระคริสต์ทรงคืนพระชน ประทับในใจ ปลดปล่อยเป็นไทยในนามเยซู ทรงช่วยรับภาระเราชำระความอับอาย พระองค์ทรงมีชัยใช่ พระองค์ทรงมีชัย พวกเราจะไม่ครามกลัว พวกเราไม่หวั่นไหว ทรงสถิตกับเรา จะไม่ตายแต่มีชีวิต ด้วยฤทธิ์พระคริสต์ทรงคืนพระชนประทับในใจปลดปล่อยบรรไทยในนามเยซู จะไม่ตายแต่มีชีวิตจะประกาศร้องพระนามพระองค์เมื่อพบพระคริสต์เยียวยาชีวิตในนามเยซู และจะไม่ตายและมีชีวิต จะไม่ตายแต่มีชีวิตด้วยฤทธิ์พระคริสต์ทรงคืนพระชนประทับในใจ ปลดปล่อยบรรไทยในนามเยซู เราจะประกาศร้องถึงความรักของพระองค์กัน จะไม่ตายแต่มีชีวิตจะประกาศร้องพระนามพระองค์เมื่อพบพระคริสต์เยียวยาชีวิตในนามเยซู พระเจ้าพระบิดา เราขอวางใจในพระองค์ บนเส้นทางที่เราเดินไปพระองค์ทรงไปกับเรา เมื่อพระองค์เคียงข้างเราเราจะไม่กลัวอันตรายใดๆ พระเจ้าเราจะสรรเสริญพระองค์ เราจะร้องเพลงด้วยความมั่นใจด้วยกัน พระเจ้าสู้เพื่อพวกเราทรงขับไล่ความมืดมิดทรงจุดไฟแห่งสวรรค์ซึ่งจะไม่สั่นคลอนไปในพระนามพระเยซูเราศัตรูก็ปราชัย เราจะสรรเสริญสรรเสริญ พระเจ้าสู้เพื่อพวกเราทรงขับไล่ความมืดมิดทรงจุดไฟแห่งสวรรค์ซึ่งจะไม่สั่นคลอนไปในพระนามพระเยซูเราศัตรูก็ปราชัยเราเราจะสรรเสริญสรรเสริญ พระเจ้าสู้เพื่อพวกเราทรงขับไล่ความมืดมิดทรงจุดไฟแห่งสวรรค์ซึ่งจะไม่สั่นคลอนไปในพระนามพระเยซูเราศัตรูก็ปราชัย สรรเสริญสรรเสริญจะไม่ตายแต่มีชีวิต ด้วยฤทธิ์พระคริสต์ทรงคืนพระชนประทับในใจปลดปล่อยบรรไทยในนามเยซู จะไม่ตายแต่มีชีวิตจะประกาศร้องพระนามพระองค์ พ พระคริสต์เยียวยาชีวิตในนามเยซู จะไม่ตายแต่มีชีวิตด้วยฤทธิ์พระคริสต์ทรงคืนพระชนประทับในใจ ปลดปล่อยเป็นไทยในนามเยซู จะไม่ตายแต่มีชีวิตจะประกาศร้องพระนามพระองค์ พบพระคริสต์เยียวยาชีวิตในนามเยซู ในนามเยซู ร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ในนามเยซู ข้าแต่พระบิดาเจ้า สรรเสริญแด่พระองค์ สรรเสริญแด่การทรงไถ่ของพระองค์ พระนามของพระองค์ทำให้เราเป็นไทย เราจึงนมัสการพระองค์จากวิญญาณของเรา พระบิดาเจ้าเรามอบทุกสิ่งแด่พระองค์ เพราะนามเยซู เป็นนามเดียว ที่เราเทิดทูน สรรเสริญแด่พระองค์ เยซู นามแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ นามเดียวชนะความบาปความตาย นามที่ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ไม่มีใคร หรือน้ำใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่ในนิรั เรายก พระนามพระองค์ขึ้นสูง ให้ทุกหัวใจได้ก้มกราบ เราก้มกราบ วิญญาณเราร้องเป็นเพลงสรรเสริญ มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ มอบแด่พระองค์ไม่มีใคร หรือน้ำใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ไม่มีใคร ไม่มีใคร หรือน้ำใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า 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 ไม่มีใคร หรือน้ำใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเเป็นอยู่นิจนิรันดร์ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์นิรันดร์นิรันดร์ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์สรรเสริญพระองค์สรรเสริญ